สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel นั่นเองเนี่ยผมและวันนี้นะฮะ Seven2 Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง มหาเวทผนึกมารหรือว่าจจสจูจุสึ JJK นั่นเอง ตอนที่ 167 กับมังงะที่มีชื่อตอนว่าโตเกียวโครนี่เขต1 part 7เท้าความถึง 6 part ที่ได้ผ่านมาก่อน 6 part ที่ได้ผ่านมาเนี่ยก็ได้พบว่าในตอนนี้โตเกียวโคนี่เขต1เนี่ยยูจิกับเมกุมิเนี่ยกำลังทำหน้าที่อยู่ยูจินะตอนนี้พบเจอแล้วกับฮิงุรุมะส่วนน้องเมย์นะตอนนี้เนี่ยก็ได้พบเจอกับสาวเจ้าเล่ห์อย่างเรมิที่ได้พาน้องเมย์ไปหลอกต้มตุ๋นและก็ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดในตอนนี้ฮิงุรุมะเนี่ยคือยอมแพ้แล้วกับใจของยูจิตัวเขาเนี่ยจึงยอมทำตามคำขอของยูจินั่นก็คือการเพิ่มกฎตัวเขาได้พูดออกมาว่าโคกันนี้เพิ่มกฎ1ข้อกฎคือสามารถทำให้ผู้เล่นนั้นถ่ายโอนคะแนนซึ่งกันและกันได้และการถ่ายโอนคะแนนในกฎข้อนี้ต้องมีผลกับข้อ 8 ด้วยหลายคนอาจจะงงนะว่ากฎข้อ 8 คืออะไรเดี๋ยวผมทวนให้กันแล้วกันกฎข้อ 8 คือถ้าเกิดผู้เล่นน่ะที่มีคะแนนคงอยู่กับที่เป็นระยะเวลา 19 วันนะผู้เล่นนั้นจะถูกลบพลังคุณไสยออกหรือคือตายนั่นเองและเมื่อฮิงุรุมะพูดจบในตอนนี้โคกาเนะเนี่ยก็ได้เงียบพักหนึ่งและจากนั้นโคกาเนะเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าอนุมัติกฎข้อ 10 ผู้เล่นสามารถโอนคะแนนให้กันและกันได้จากผู้เล่นสู่ผู้เล่นเมื่อโคกาเนะพูดจบยูจิเนี่ยถึงกับถอนหายใจแล้ว นึกว่าจะไม่รอดและฮิงุรุมะนั้นก็ได้พูดต่อว่าโคกาเนะให้คะแนนฉัน1คะแนนนะกับอิตาโดริซะโคกาเนะเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าตามที่คุณปรารถนา ฮิโรมิฮิงุรุมะโอนคะแนน1คะแนนสำเร็จเสร็จสิ้นฮิงุรุมะเนี่ยก็ได้พูดต่อว่างั้นคราวนี้เราสองคนน่ะคงจะไม่ถูกลบพลังไสยเวทในอีก19วันนี้เมื่อพูดจบฮิงุรุมะเนี่ยก็ได้บอกลา ลาก่อนยูจิเนี่ยจึงได้พูดออกไปว่าเดี๋ยวก่อนสิฮิงุรุมะนี่นายกำลังจะไปไหนกันน่ะถ้าเกิดนายไม่ได้คิดมากแล้วก็นายช่วยพวกเราทีสิแต่ว่าฮิงุรุมะเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า2คะแนนฉันน่ะได้มาจากการฆ่าผู้พิพากษาและก็อัยการก่อนที่ฉันจะเดินทางที่โตเกียวเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่บาเรียเปิดแล้วก็ฉันจะเข้ามอบตัวกับตำรวจจนกว่าจะถึงเวลานั้นฉันจะทบทวนในสิ่งที่ฉันทำมากันแล้วกันและถ้าเกิดฉันอยู่ข้างนายนะเวลานั้นฉันก็คงเกลียดตัวเองมากกว่าเดิมสิหวังว่านายจะเข้าใจนะฉันไม่ได้จะโทษนายลาก่อนเมื่อสิ้นคำพูดนี้ฮิงุรุมะเนี่ยก็ได้ปิดประตูใส่ยูจิยูจินะตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ก้มหน้าเลยเนื่องจากว่าการฆ่าคนเนี่ยมันนำมาซึ่งความรู้สึกที่มันแย่ยูจิเนี่ยเข้าใจฮิงุรุมะเนื่องจากว่ายูจิเนี่ยเคยถูกสุคุนะคุมร่างและสุคุนะเนี่ยก็ได้ฆ่าคนมากมายดังนั้นแล้วคำพูดนี้ยูจิเนี่ยจึงได้เข้าใจแต่มาที่ฝั่งของเมงุมิกันบ้างหลังจากที่น้องเมย์เนี่ยถูกเรมิพามาหาเล็กจี้นะตอนนี้เล็กจี้เนี่ยก็ได้ตบมือต้อนรับเมงุมิ ไม่แล้วแกสอบผ่านน้องเมย์นะตอนนี้เนี่ยก็เลยงงว่า อะไรของแกและเล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดต่อแค่ชิเกียมีตัวนั้นน่ะมันก็น่าประทับใจเกินพอแล้วฉันน่ะเห็นแกก็รู้แล้วว่าแกน่ะแข็งแกร่งเอาแล้วนะเสียเวลาพูดมาเยอะแล้วแกน่ะเข้าร่วมกับพวกเราสิเพราะถ้าเกิดไม่งั้นแล้วก็ฉันต้องฆ่าแกนะเลมีนะตอนนี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้คิดว่าอะไรกันเขาพูดบ้าอะไรของเขาวะเนี่ยและน้องเมย์นั้นก็ได้พูดออกมาว่านี่แกน่ะหมายความว่ายังไงกันและเล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดต่อ แกคิดว่าแกรู้เรื่องเกี่ยวกับ Culling Game หรือว่าเกมคัดออกนะมากน้อยแค่ไหนกันวะแต่ว่าน้องเมย์นะตอนนี้เนี่ยความรู้ค่อนข้างแน่นเนื่องจากว่าท่านเทนเกนสอนมากับมือน้องเมย์เนี่ยจึงได้พูดกลับไปว่าเกมคัดออกน่ะเหรอมันคือพิธีกรรมที่ใช้พลังคุณไสยของนักคุณไสยที่อยู่ในม่านเพื่อเปลี่ยนสภาพคนญี่ปุ่นไปสู่อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่มนุษย์แต่น้องเมย์ก็ไม่ได้พูดนะฮะว่าความรู้พวกนี้เนี่ยมาจากท่านเทนเกนเมื่อน้องเมย์พูดจบเนี่ยทางฝั่งของเล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมาโอ้โห นี่รู้จักเคนงาคุเหรอ น้องเมย์เนี่ยก็ได้ตาโตเลย เดี๋ยวก่อนนะไอ้เจ้าหมอนี่รู้จักอย่างนั้นเหรอ เขาคนนี้คือนักคุณไสยที่ติดต่อกับเคนงาคุ และเล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดต่ออันนะที่แกพูดอยู่เนอะก็มีส่วนถูกอยู่ไอ้เกี่ยวกับผู้เล่นแล้วก็พลังคุณไสยนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างนะมันเป็นแค่บัฟนะแผนซ้ำแผนซ้อน แผนลวงแผนหลอกแผนซ่อนเงื่อนสำหรับแผน 2 และก็แผน 3 เอาเป็นว่านะ ทุกอย่างมีทั้งหมด 3 เหตุผลจำนวนของผู้เล่น ระดับความต่างกันของทักษะของผู้เล่น และกฎของบาเรีย สมมุติแล้วกันนะ ถ้าเกิดมีผู้ใช้คุณไสย1,000คนกระจายไปที่ 10 โคโลนีแต่ละโคโลนีก็จะมีผู้เล่นประมาณ100คนใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ แต่ละโคโลนีเนี่ยจะมีผู้ที่โคตรแกร่งอยู่อย่างเช่น ที่โตเกียวก็จะมีคาจิโมะฮาจิเมะกับฮิงุรุมะ ซึ่ง2คนนี้เนี่ยก็สามารถกำจัดนักคุณไสยไปมากกว่า 60 คนแล้ว นายเริ่มเห็นอะไรหรือยังล่ะ ก็ตีซะว่าทุกๆโคโลนีเนี่ยสัก 10 โคโลนีนะ จะมีผู้ที่แข็งแกร่งระดับเดียวกันอย่างน้อย 1 คน และตอนนี้น้องเมย์เนี่ยก็เริ่มคิดตาม งั้นก็แปลว่าคนแข็งแกร่งนะจะกำจัดคนอ่อนแอ และถ้าเกิดเกมดำเนินไปได้พักหนึ่งก็จะพบว่าเกิดสภาวะ deadlock และน้องเมย์เนี่ยก็คิดในใจ ฉันสัมผัสได้ว่าที่โตเกียวโคนี่เขตนี้เนี่ยอะไรเงียบๆ เมื่อน้องเมย์พูดจบเนี่ยเล็กจี้ก็ได้พูดมา ถูกต้องที่นี่คือโตเกียวเขต 2 ถูกไหมล่ะ ที่นี่ตอนนี้โตเกียวเขต 2น่ะเข้าสู่สภาวะ deadlock ไปแล้ว โอนย้ายผู้เล่นไปสู่โคโลนีเขตต่างๆ สุ่มไปยังโคโลนีแต่ละโคโลนีระหว่างสุ่มเนี่ยก็ดันมีคนตายสิจากการตกสู่พื้น ต่อสู้กันให้ยาวนานเหรอ ไม่ใช่มั้ง การต่อสู้ที่ยาวนานของนักคุณไสยการเพิ่มกฎเหรอ ฉันมั่นใจว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเคนงาคุน่ะมีแผนในการกำจัดนักคุณไสยที่แกร่งที่สุดในแต่ละโคโลนีและหน้าที่ของเกมคัดออกนะก็จะจบลงไป และเมื่อเล็กจี้พูดจบภาพของงานก็ตัดมาหาเคนงาคุ เคนงาคุนะตอนนี้เนี่ยกำลังมาที่สมาคมประเทศจีน ประธานของสมาคมประเทศจีนเนี่ยพูดออกมาว่าสัวเชี่ยซึ่งหมายถึงว่านั่งลงได้ และเคนงาคุเนี่ยก็ได้โชว์เทพในการพูดจีนกลับไปเชี่ยเชี่ยนี่ยาวชิงวอที่หมายความว่าไอเชี่ยเอ้ยอยากกินไอติมวอไอสัตว์ไม่ใช่ เคนงาคุได้พูดกลับไปว่าขอบคุณนะครับที่ได้เชิญผมมา และเล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าฉันก็ไม่รู้หรอกว่าการระเบิดที่มันจะฆ่าพวกนักคุณไสยแต่ละโคนี่เนี่ยจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าระเบิดนะจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วฉันน่ะจึงกำลังหาคนที่แข็งแกร่งอยู่เข้าใจ เมื่อเล็กจี้พูดจบน้องเมย์เนี่ยก็ได้พูดกลับไปเลยว่า แล้วว่าแต่ว่าเธอข้างหลังฉันน่ะมันแกร่งตรงไหนไม่ทราบ เล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมาเลย ผู้คนน่ะมักจะมองผู้หญิงเป็นสิ่งที่ต่ำต้อยกว่า และก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เธอเป็นแค่เหยื่อล่อ และน้องเมย์เนี่ยก็ได้พูดกลับมา งั้นก็แปลว่าถ้าเกิดนายใช้งานเธอเสร็จนายจะฆ่าเธอเพื่อเก็บคะแนนงั้นสินะ เล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมา เอ๊ะ นายพูดออกมาอย่างนั้นได้ยังไงกันน่ะ ฉันไม่เคยพูดอย่างนั้น แต่ว่าในตอนนี้เลมี่เนี่ยคงเชื่อใจตัวของเล็กจี้ เล็กจี้คืออัศวินที่แท้จริงของฉันค่ะถ้าฉันทำงานดี ตัวเขาน่ะจะปกป้องฉัน น้องเมย์เนี่ยก็ไม่สนใจคำพูดของอีดอกนี่ น้องเมย์ได้พูดออกไปว่า งั้นก็โชคดีก็แล้วกันนะสำหรับนายนะ แล้วว่าแต่ว่าพวกพ้องนายนะมีคะแนนรวมกันถึง100คะแนนหรือเปล่า เล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดกลับมา แน่นอน ถึงสิ คราวนี้น้องเมย์เนี่ยก็เริ่มเล่นบทโหด กฎที่กำลังจะมีการเพิ่มมานะผู้เล่นจะสามารถแลกเปลี่ยนคะแนนซึ่งกันและกันได้ ให้คะแนนทั้งหมดนั่นกับฉันซะ และฉันจะลองพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง เมื่อน้องเมย์พูดจบเล็กจี้เนี่ยก็ได้ตบมือ การเจรจาล้มเหลว เมื่อสิ้นคำพูดนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยโผล่มาข้างหลังของน้องเมย์นะตอนนี้เขาเนี่ยกำลังใช้กรงเล็บในการจะโจมตีน้องเมย์แต่แล้ววินาทีนั้นเขาเนี่ยก็ต้องโจมตีวืดเนื่องจากว่าน้องเมย์ได้หายไปแล้วนะตอนนี้ตัวเขากับเล็กจี้เนี่ยตกใจมาก บ้าน่ะหายได้ยังไงกัน แต่แล้ววินาทีนั้นน้องเมย์เนี่ยก็ได้โผล่มาจากพื้นดิน ถูกต้องแล้วนะฮะนี่คือพลังวิชาคุณไสยใหม่ พลังในการแทรกซึมในเงา น้องเมย์นะตอนนี้เนี่ยโผล่มาจากพื้น และเขาเนี่ยก็ได้จับร่างของชายคนนั้นโยนลงตึก ขณะที่เขาคนนั้นเนี่ยถูกโยนลงตึกมันเนี่ยก็ได้คิดว่าไอเวรเอ้ยแต่แล้ววินาทีนั้นน้องเมย์เนี่ยก็ได้เปิดใช้งานชิกิยามินูเอะเมื่อสิ้นคำพูดน้องเมย์ชิกิยามิอย่างนูเอะเนี่ยก็ได้โผล่มานูเอะเนี่ยใช้ปีกขวามาในการจับร่างของชายคนนั้นกระแทกลงพื้นอย่างแรง แล้วเหมือนเขาในตอนนี้เนี่ยจะหมดสภาพในการต่อสู้ เลมีนะตอนนี้เนี่ยก็ได้มองลงไป เดี๋ยวก่อนนะเจ้านกนั่นที่เขาเคยใช้งานมานะตอนนั้นนี่ แต่แล้วในขณะที่เลมิเนี่ยกำลังคิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่น้องเมย์เนี่ยก็ได้พูดออกมาเลยว่าเฮ้เมื่อสิ้นคำพูดนั้นเลมิเนี่ยก็ได้ทราบเลยว่าเขานั้นกำลังเรียกเธออยู่เลมิได้หันไปพร้อมกับสีหน้าของเลมิที่กำลังกังวล และน้องเมย์เนี่ยก็ได้พูดกับเลมิออกไปว่าอย่าเสนอหน้ามาให้ฉันเห็นอีก น้องเมย์นะตอนนี้บอกเลยว่าบทโคตรดุแต่แล้ววินาทีนั้นก็ตัดมาที่ชิกิยามิอย่างก่อนตัวก่อนนะตอนนี้เนี่ยถูกมีดในการโจมตีเข้าปากและเล็กจี้เนี่ยก็ได้พูดมาอ้าวฉันเก็บมันละไอ้นายไม่ฆ่าพวกเรา เพราะว่านายอยากได้คะแนนจากเรางั้นสินะ แต่ว่านะ ถ้าเกิดนายไม่ต่อสู้โดยที่คิดว่าจะฆ่าแล้วก็ระวังนายเสียใจทีหลัง ตอนนายตายก็แล้วกัน เมื่อสิ้นคำพูดเล็กจี้เนี่ยก็ได้มีบางอย่างนะฮะตกมาจากข้างตึกนั่นคือลูกตานั่นเอง และแล้วลูกตาเนี่ยก็ได้เกิดลำแสงบางอย่าง นั่นคือระเบิด จุ่มและแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารหรือว่า jujutsu kaisen เนี่ยก็ได้จบลงไป ผมละโคตรชอบเลยนะฮะในทวิตเตอร์เนี่ยฉากตอนท้ายของมังงะที่ลูกตาที่ตกมา มีคนบอกว่าลูกตาของโนบาระมันคือลูกตาที่มาฮิโตะได้เป็นคนโจมตีแล้วก็กระเด็นออกมา แต่ลูกตาเพิ่งกระเด็นมาสงสัยลูกตาอาจจะเป็น player มั้งกูจะถามคำหนึ่งเลยว่ามึงคิดได้ยังไง แต่ก็อย่างว่านะฮะคงคลายเครียดคลายเครียด ส่วนตัวคิดว่าน้องเมย์นะฮะน่าจะเอาอยู่กับเล็กจี้เนี่ยไม่น่าโหดเท่ากับไอ้นี่หรอกทางฝั่งของฮิงุรุมะฮิงุรุมะแม่งโหดจริงยูจิยังแพ้เลยสำหรับผมแล้วนะเล็กจี้เนี่ยคือสบายๆมากนะฮะเดี๋ยวเจอน้องเมย์กูอัญเชิญมโหรากาวมา มันต้องมีร้องไห้กันบ้างอ่ะส่วนเลมี่นะตอนนี้น้องเมย์กูขึ้นแล้วนะเฮ้ยเป็นแค่เหยื่อล่ออย่ายืนให้น้องเมย์กูล่อได้ปะและมังงะในตอนนี้ก็ได้จบลงไปใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ bye bye ครับสวัสดีครับ